เธอ เราคุยกันหน่อยได้ไหมคะ คือ ฉันคิดเรื่องของเรามาสักพักใหญ่แล้วล่ะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ ที่จะพูดออกมา แต่ฉันรู้สึกว่า เราอาจจะไปต่อด้วยกันไม่ได้แล้วจริงๆ เธอเป็นคนดีมากนะ ดีมากๆจริงๆ มันไม่ใช่ความผิดของเธอเลย แต่บางทีความดีอย่างเดียวมันอาจจะไม่พอ ฉันรู้สึกว่ามีบางอย่างที่มันเปลี่ยนไปข้างในตัวฉันเอง ฉันพยายามแล้วนะ พยายามที่จะทำให้มันเหมือนเดิม แต่มันฝืนต่อไปไม่ไหวแล้วจริงๆ ฉันขอโทษ ขอโทษจากใจจริงที่ต้องทำให้เธอเสียใจแบบนี้ ฉันรู้ว่ามันเจ็บปวด ฉันเองก็เจ็บไม่ต่างกัน แต่การที่เรายื้อต่อไป มันอาจจะทำให้เราทั้งคู่เจ็บปวดมากกว่านี้ ฉันตัดสินใจแล้วจริงๆ ว่าเราควรจะหยุดความสัมพันธ์กันไว้แค่นี้ หวังว่าเธอจะเข้าใจและได้เจอคนที่ดีกว่าฉันนะ